สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็
สวัสดีครับ
อืม วันนี้มูชีวิตคนไตต่างแดนนะครับวันนี้กินอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ คือเป็นก้อยหอยเนาะ ตรงร่องน้ำเนี่ย นี่
มันคือกินหอย มันคือกินหอย
หอยมันไว้วันมาไกลน่ะ
นี่มาครับ
คือเกลียดอันนั้นประมาณ
เออใครกินก็กินเลยนี่
ผมต้องกินอะไรประมาณผมต้องกิน
มาอยู่ตรงไหนแหละ
อันนี้อันนี้ผมเคยกินอ่ะ
ปกติว่าซอสหาหอยแล้วมันหนาวนะคะที่หนาวแล้วก็ก็เลยกินอยู่ตรงเนี้ยเลย เออข้าวก็เป็นข้าวอันนี้เลยนะ
หน้า
ไม่มีข้าวเหนียว นี่ใส่แสงมีใส่แสงเราก็ต้องเดินนะครับ
ยังไงเหรอคะ
มันมาอยู่ไหนเรื่องมันจะช่วงไหนนั่นได้นะ
ไอ้กวางได้ยิงไหนมั้งกะ
อืม
ปลาหม่อนซอก
หิว อืม อืม กลมหมด แล้วกวางก็กลมอ๋อกลมอ๋อมีนี่แหละ ตัวนอน
นะ
มันกับข้าว บรรยากาศณทุ่งนา ไม่มีร่วมเนาะ เขาเที่ยงอ่ะ
นั่นละ
อืม กุ้ง
กุ้ง
น้ำเพชร ก้อยหอยก้อยหอยก้อยหอยจุ๊บ
ฮะ จุ๊บ
อ่า มันเคยเท่ากันน้อย นั่งกินอ่ะนั่งกินหันหน้ามัน ให้ป้า
มาทัก
เอาเพื่อนนั่นให้ป้า อืม นั่นเลยเจ็บน้ำมีแต่
เห็นตรงนี้
อย่างก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่เนี่ย
โอเค
จิ้มผ่าน
อืม จะหอยไอ้กวางเข้าไปไอ้กวางกัน
อืม น่าจะเป็นข้องน้ำ
อืม
เผ็ดแห้งแห้ง
มันไม่นะว่ามัน คนนั้นก็ไม่ไม่นะ
อืมบ่ใจบ่มชามาหงแค่ไหมอ่ะ
ไม่มาโคก็ไม่ อามันอืมเจ๊กูคที่กูประมาณ
มันจะคั่วกันไหมก็ ไปนะปุ่นน่ะไอ้คนปุ่นน่ะ
กินหอย
อืมไอ้คน
กินหอยอันอันบ้านแล้ว
อันฉันนั่นน่ะกาวนั่นน่ะ น่ะ
ต้องกงก็เลยพักมันกะ
เออเอาใส่น่ะเอากลับไปได้กวกน่ะ อย่าเปรี้ยวที่
มันอีก
ตรงมือสองขวาน เออนี่กะ
อะไร
อืม อย่าเปรี้ยวที่น่ะ เอาสองขวานแหละ มึงได้เฮ้มั้ย ตุลุงกินอะไรจัง อืม อืมพองหลงมือ มาผงนั่นนั่นนั่น มาปังตั้งได้นะ เอาชาวยังก็เลย ใส่อย่างกูผง เอามาเนี่ย เอามาทำมามามา
ไม่มีปุ่นหรอ
อาม่าขอจะกินน้ำ
ให้เป็นเจ้าเลย
เนี่ยสะ
น่าสาร
อ่ะ ค่ะคุณนี่คุณลงไปอ่ะ
อืม
อืมจะกินน้ำ
<laughs> เอ้ยจุยนาง อืม ว่าผักนะคะได้ตำนาน เอาแล้วผัง ผังคล้องอ่ะ อืมใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
อืม เอาเอา ถ้ามีอะไรมาด้วย เนี่ยแล้วลุงขลัม นะครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะผมไก่
อืมอืมนะ อืม